สวัสดีครับ สวัสดีวันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวานะครับเนี่ยครับ อัปเดตเมเปิลแดงกันหน่อยครับ เมเปิลนะครับ อันนี้ผมปลูกที่หาดใหญ่นะครับ แล้วก็แค่ไม่ให้มันโดนแสงแดดแรงๆแค่นั้นเองครับ ใครที่อยู่ภาคเหนือเนี่ยน่าจะได้เปรียบครับ มีอากาศหนาวอยู่เนี่ยครับ วางที่โดนแสง แต่ว่าก็เลี่ยงการโดนแดดจัดๆนะครับ งอกขึ้นมาเยอะเลยเนี่ยครับนี่ครับ ผมก็เริ่มแยกบ้างแล้วอันนี้ครับ อันนี้ Black Locust สีเขียวๆ Black Locust อันนี้จะเป็นเมเปิลนะครับ อันนี้น่าจะประมาณ สิบเอ็ด วันแล้ว วันนี้ฝนตกนะครับที่หาดใหญ่ อันนี้เป็นดาแคนาดาโก้นะครับ Dragon Blood อ่าอันนี้ก็เมเปิลก็เริ่มงอกแล้วครับ เนี่ยครับ ที่ผมปลูกไว้ ตรงนี้เจอแดดจัดนะครับ เจอแดดตอนเที่ยง ประมาณสามชั่วโมง จนตอนเที่ยงเที่ยงบ่ายๆโดนแดดจัดๆตรงนี้นะครับ เริ่มงอกแล้ว อ่า ลองดูครับ ก็แดงสวยนะครับ น่าปลูกอยู่ เดี๋ยวค่อยมาอัปเดตให้ชมเรื่อยๆครับ ขอบคุณครับ